โอ้โห นี่เลย ซุปหางวัวครับป๊า เอาเดี๋ยวเริ่ม
บาดนี้จี้หนังได้บาดนี่
ยายจะฉายภาพยนตร์นะเด้อ
ฉายภาพยนตร์
โอ้มันมีเอ็นด้วยเนาะ มาแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ครับ มาเก็บตกอ่าวันคนเหนือห้องวันล่างผามนะวันนี้อ่าบรรยากาศบ้านนาเล่ครับ วันนี้ เก็บตกมันจะมาฉายภาพยนตร์ตอนเช้าเนี่ย เก็บตกมาเก็บช้อน เก็บเต็นท์เก็บ ขยะครับนะเป็นอีกวันหนึ่งของภารกิจงานแต่งนะนี่ก็ เราก็จะจัดเมนูกันจาก เนื้อวัวเมื่อวาน เราทำวัวกันมาได้ได้หนังเป็นตัวเลยไปน้องดูหนังวัวครับ เช้านี้ก็เอาหนังเอาลิ้นวัวมาย่างกินกันนะแม่บ้านก็มาช่วยกัน ล้างถ้วยล้างช้อนเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ประมาณสักโอ้วันนี้เชียงรายฝนตกครับเมื่อวานนี้อากาศดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศดีมากบรรยากาศต่างจังหวัดบ้านเรา เอาไปนี่ก็ต้มเนาะซุปหางวัวเนาะ ซุป เผาแล้วก็ขูดเผาดีๆแล้วก็ล้างทำซุปหางวัว นะ อันนี้น่ากินนะเนี่ยมีลิ้นมีลิ้นย่างแล้วก็มี บรรยากาศแบบบ้านๆบ้านทุ่งนี่แหละคนพอ คนหนึ่งหมู่บ้านนี่เราไม่ต้องจ้างกันครับเหมือนกับลงแขกนะเวลางานเขาเราก็ต้องไปช่วยเขาอย่างนี้นะถึงเวลา งานเราชาวบ้านต่างจังหวัดก็จะมาช่วยกันล้างถ้วยล้างช้อนเก็บเต็นท์นะเอาขนโต๊ะขนเต็นท์ครับโต๊ะเต็นท์ก็เป็นของหมู่บ้านอืม ไม่ได้เช่ามา เวลามีงานศพเขาก็จะคนในหมู่บ้านเขาก็จะเอาเต็นท์นี่แหละ ไป ไปทำเป็นเป็นปราสาทให้กับคนผู้เสียชีวิตนะครับพอ เสร็จจากงานศพเขาก็มอบให้หมู่บ้านไปนะครับพอใครจะใช้งานก็ไปยืมเต็นท์ของวัดมา เก้าอี้นี่ก็เหมือนกันเก้าอี้นี่ก็เป็นของเวลาเขาทำโลงศพเวลาเขาทำเป็นปราสาทนะเขาก็จะ นี่ เอาเป็นขาที่ตั้งกับโลงศพครับนะเขียนไว้ว่าญาติใครญาติใครเนี่ย งานศพหนึ่งก็จะได้ยี่สิบตัวอะไรเงี้ยสิบตัวยี่สิบตัวแล้วแต่ว่า ศพใหญ่ขนาดไหนแต่ค่านี้เขาก็จะได้เก้าอี้นี้มาสะสมไว้ให้หมู่บ้าน ถึงเวลาฤดูกาลมาก็ไม่ต้องไปเช่า โต๊ะนี้ก็เป็นของหมู่บ้านหมดนะครับ เก้าอี้โต๊ะเอาเป็นของหมู่บ้าน หรือว่าบางคน มีญาติเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะทำโต๊ะอย่างนั้นที่นักการกำลังนั่งอยู่อันนี้มอบให้หมู่บ้านอย่างเงี้ยเป็นของกองกลางนะเวลาจะใช้งานอะไรก็เราก็จะเอากองกลางมานั่งเนี่ยเป็นโต๊ะโต๊ะทำกับข้าวครับ อ่า เป็นโต๊ะทำกับข้าว ก็เป็นของฟรี ก็มอบให้หมู่บ้านไปอย่างถ้วยช้อนนี่ก็เป็นของหมู่บ้านหมดหมู่ไหนเราเอามาเท่าไหร่เขาก็จะเขียนไว้ยืมถังมาสิบใบเขาก็เขียนไว้ยืมหม้อมาห้าสิบใบเขาก็จดไว้ ยืมช้อนมา พันใบเขาก็จดไว้ ตอนเราไปคืนแล้วก็มัดไปกี่ละคืนละร้อยใบร้อยใบมันก็จะไม่หายถ้าใครถ้ามันหายก็ต้องซื้อคืนให้หมู่บ้านนะครับ เวลามีการมีงานก็ไม่ต้องไปเช่าอะไรเลยคือเป็นของหมู่บ้านหมด เนี่ยเป็นหม้อใหญ่ๆเป็นถังแก๊สเตาแก๊สอะไรของหมู่บ้านมีหมด อุปกรณ์ในการทำครัวโต๊ะต่างเก้าอี้ทุกอย่างมีหมดต่างจังหวัดบ้านเราครับก็คือ ก็ไม่ต้อง ไม่ได้จ้างแต่ว่า แต่ว่าก็คนที่ในหมู่บ้านก็ต้องมีจิตใจอาสาที่จะไปช่วยคนอื่นเขาด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดว่างานตัวงานคนอื่นเราไม่ไปช่วยในงานเราเขาก็ไม่ค่อยมากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากญาติพี่น้อง อย่างนาเล่นี่ก็เป็นคนกว้างขวางนาเล่นี่ก็มีการมีงานก็ไปช่วยเขาตีหนึ่งตีสองลาบเนื้อลาบอะไร คนก็เลยมาช่วยเยอะนะ นี่ก็ ย่างเนื้อกินกัน เป็นประเพณีแบบต่างจังหวัดของแท้ครับบ้านนอกเราอย่างนี้แหละ ผมยังมาสายผมมาเจ็ดหกโมงกว่าเมื่อคืนก็หนักเนาะ มาถึงว่าจะมาช่วยเก็บเต็นท์แต่ว่าวันช่วยเก็บเต็นท์ไปครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อวานพายุเข้าครับ ช่อง Family เมื่อวานไม่ได้ปิดคลิปเลยไม่รู้ถ่ายถึงไหนเมา ก็ได้เรื่องพอสมควรอันแน่กับลุงเด่นเสียว่าทีมงานนี่เมื่อคืนก็จัดปาร์ตี้กันเต็มๆ <laughs> เหนียวจะเหนียว แต่ยังเอาทีมแล้ว <laughs> น่าจะเหนียว อ่า นี่ นั่นแหละก็มาเลยนะนั่นแหละ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่พาไปดูบรรยากาศรอบๆถังเอ้ยเตาแก๊สเอ้ยนี่ของหมู่บ้านของของหมู่บ้านหมดถ้าเรามีก็ไม่ต้องยืมมาถ้าเราไม่มีเราก็ยืมมานี่ครับ เป็น กระทะยักษ์นะเป็นหม้อแกงเป็น ทุกอย่างเนี่ยยืมฟรีหมดไม่มีไม่ต้องซื้อ ฟรีหมด ถังน้ำแข็งนี่ก็ฟรี แต่ต้องมีคนมาล้าง ถ้วยช้อนนี่ก็ฟรีหมดแก้วน้ำนี่ก็ฟรี ของหมู่บ้านหมด เราไม่ต้องเสีย อ่าเขาเรียกเขาเรียกอะไร เป็นยังไงเจ้าสาวตื่นสดชื่นไหมครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวอากาศดีนะวันนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนี่อันนี้ก็เป็นถ้วยถังกระมังหม้อของหมู่บ้านเรา ใจแล้วอันนี้ประธานหมู่บ้านบ่นี่ <laughs> ประธานแม่บ้านบ่ เป็นทั้งเซฟ เป็นทั้งเซฟเป็นทั้งคนล้างถ้วย และเป็นคนทั้งแม่ครัว เป็นได้หมดบ้านบ้านนอกเรา <laughs> เออแม่แม่คงพ่อครัวก็ไม่ต้องจ้างมาก็คือคนในหมู่บ้านทำกันเองเป็นเชฟเอง เป็นแม่บ้านเองทำทำกับข้าวเองพอเสร็จแล้วก็ล้างถ้วยเองอีกต่างหากเก็บถ้วยเองอีกต่างหาก นี่แหละ นี่เขาก็จะนับไปส่งแล้วว่าเท่าไหร่ส่วนมากจะใช้ถ้วยอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่แตก นี่บ้านนอกเราก็จะใช้ถ้วยอย่างนี้ถ้วยกระเบื้อง ตักถ้วยตักแกงใครเอาเนี่ยเอาแบบถ้วยพอดีพอดีไซส์แบบพอดีแกงนะช้อนนั่นก็ของเขา ชั้นวางนี่ก็ของหมู่บ้านเขา มีเงินกองกลางมีเงินบริจาคมาเขาก็เอาเงินกองกลางไปซื้อเก็บไว้นะก็อยู่ได้เป็นสิบยี่สิบสามสิบปีครับ ตัวพวกนี้ นี่หม้อกระทะก็ใหญ่ๆอย่างนี้เลยของหมู่บ้านหมด จะได้นอนอะไรเฮาตาแล เหนียวอ่ะ ตาแลคือว่าก็ได้มันเหนียว เมื่อกี้เห็นตายางเขี้ยวสองคำหนึ่งก็คือ โยนทิ่มลงเข้าปลาบะม่วงหมดละ เหนียวแต่ เวลามีงานต่างจังหวัดนี้นะครับ ต้องใช้เวลาสามวันนะหนึ่งวันที่เตรียมงานสมมติว่ามีงานแต่งวันที่หนึ่งเนี่ยเอาวันที่สิบอะ สมมติว่ามีงานแต่งวันที่สิบเนี่ย วันที่เก้าก็ต้องเตรียมของพวกนี้มา เตรียมขนของเอารถอีแตนไปขนเต็นท์ขนของกันมาเต็มของหมู่บ้านมีครับ วันที่สิบก็มีงานก็กินกันทำกันนะครับวันที่สิบเอ็ดก็คือวันเนี้ยเขาเขาต้องวันล้างผาม ก็จะ มีคนมาช่วยอีกหลายทีนี้เก็บข้าวเก็บขยะ ล้างถ้วยล้างหม้อล้างช้อนนะแล้วก็มีกับข้าวกับปลาอะไรที่ยังพอเหลืออยู่ ก็เอามาทำกับข้าวกับปลาให้พี่น้องคนที่นี่เขาได้ชิมกัน อืม ก็กินกันไปเนี่ย ใครว่างก็มาช่วยล้างถ้วยล้างช้อนล้างหม้อกันไปส่งคืนให้หมู่บ้านไป ถ้าแก้วหายกี่ใบเขาก็จดไว้แล้วก็ลองไปซื้อมาคืน อ่าบางคนบางคนก็มานั่งกินกินเหล้ากินเบียร์กินเสร็จก็เดินถือขึ้นรถไปก็มีนะครับบางคนก็แบ่งกับข้าวกับปลา ห่อไปให้ลูกให้ผัวก็ลืมเอามาคืนก็มีเราก็ต้องซื้อคืนแต่มันก็ไม่เยอะในปริมาณที่มันไม่เยอะไม่กี่บาทครับ ทางหม้อก็ไปแล้ว เขาก็จะคืนกันไป หลังนู้นกำลังทำกับข้าวกันเดี๋ยวมาดูกันมาดูเนื้อย่างชิมเนื้อย่างก่อน อืม โอ้โหเครื่องในว่ะ
เครื่องใน
ว่าชุดลาบตัวน่ะ ชุดลาบยังเหลือเป็นครึ่งเลยอ่ะ
อันนี้ยังก็งูนาลีบอกให้กอดไว้
คุณ โอ้ขางัว
มาเผาอ่ะ
โอ้เหลืองอลามสามละเนื้อย่างเรา มีเนื้อย่างลิ้นย่าง
ไปได้ที่แล้ว
ครับอันนี้ได้แล้ววะเนี่ย นี่ตีนวัว เดี๋ยวก็หอดมืออื่นพวกอีกแล้วเนี่ยถึงพรุ่งนี้อีกแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็นะคืนนี้ก็น่าจะอยู่กันแบบยาวไปอีก ใครที่แบบ นอกจากจะมีล้างผามเขาเรียกล้างผามมันคือผามทำครัวเนี่ยคนเหนือห้องผามล้างล้างผาม ไม่ใช่ล้างผามนะล้างผามนะ เป็นประเพณีบ้านนอกเรา เจ้าภาพนี่จะเหนื่อยมากจะไม่ได้นอนเลยแหละ สามวันสามคืนนี่นอนวันละ สองสามชั่วโมงวันนั้นเลยนี่นอนวันละสองชั่วโมงแล้วมั้ง กว่าเขาจะเลิกจะอะไรกันก็ตีหนึ่งตีสองครับ ตีห้าก็ตื่นมาละตีสี่ก็ตื่นมาละ
เอารถไปยังเอาลูกใส่รถ
เออลงเสนินรถมันจะไปบอกยังครับ นะครับ นี่แหละเผารถเนี่ย
จังซี่บ่
เผารถเนี่ย นะเดี๋ยววันนี้โรงเรียนจะน้องเพนเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวโรงเรียนจะทำกากหมูไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะยังไม่เคยทำครับ กากหมูทีมงานบอกไม่ต้องซอยเล็กหรอกเพราะว่ากากหมูก็ได้แค่หมูก็ได้เดี๋ยวเราต้มมันจากหมูที่มันเหลือเมื่อวานครับเราจะมาต้มแล้วก็ ทำเป็นแคบหมูด้วยแล้วก็ทำเป็นกากหมูใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ ทีมงานกำลังจะนี่ พร่าเนื้อสุดบ้านเราพร่าเนื้อใส่แตงกวาครับหม้อเลยนี่ครับ แล้วก็ทีมงานกำลังจะทอดหมูสามชั้นครับทอดน้ำปลา ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเนื้อย่างฝั่งนู้นเนาะ โรงเรียนก็จะทำนี่แหละลองจะทำลองทำดูกากหมูจริงๆต้องหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแต่ว่า มันวัตถุดิบเรามันเยอะมากนั่นแหละวัตถุดิบแบบเยอะเกินเนี่ยแบบ ถ้า ทอดเป็นเล็กๆก็คงจะเยอะมากคงจะกินไม่หมดอันนี้ก็ให้ทีมงานเขาเป็นกับแกล้มกับอะไรไป เดี๋ยวต้มกับน้ำต้มสายชูแล้วใส่เกลือหน่อยทิ้งให้มันสะเด็ดหน่อยเดี๋ยวตอนสายๆมารอแดดออกสักหน่อยแล้วค่อยเอาไปทอดครับทำเป็นกากหมูอันนี้คือหมูส่วนที่เหลือ จากวันงานนะเป็นหนังหมูทีมงานก็ไม่รู้จะทำอะไรครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำเป็นกากหมูกินกันติดเนื้อหน่อยๆก็น่าจะดีครับน้ำส้มสายชูก็มาละ น้ำส้มสายชู มาละเดี๋ยวเราต้มกัน เอาเด้อผ้าปะแตงผ้าปะแตง พริกป่น เจ๊ดัดเขาเอางาขาวไปคั่วหอมๆมาใส่ไปด้วย อืมใส่ ใส่ข้าวคั่วด้วยนะ ผ้าเนื้อใส่พริกป่นใส่มะนาวเข้าไปเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็เนื้อแบบย่างแบบฉ่ำๆไม่ต้องย่างจนสุกเกิน รสชาติดี อืมแซ่บ เออต้องใช้มือเจ๊ดัด แม่ครัวใหญ่บอกต้องใช้มือเลย ใช้ทัพพีนี่บอกคือ บอกเข้าเนาะ เออนี่ โอ้ยหอมข้าวคั่วไหมเนาะ ป้าโดน นะกินกับข้าวได้กินเป็นกับแกล้มก็อร่อยครับ ย่างหมูแบบช่ำๆนะ ฝั่งนู้น นี่หมูทอดแดดเดียว หมู หมูทอด สูตรหมักน้องเพน ทอดหอมๆกินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บเลยล่ะเนี่ย ที่ที่กรุงเทพมันมีขายนะหมูทอดเชียงราย เจ้าดังคนต่อคิวซื้อนะที่กรุงเทพแบบแต่มาถึงเชียงรายหมูทอดเชียงรายไม่มีนะ <laughs> มันมีร้านหนึ่งเขาขายหมูทอดเชียงรายดังมากเลย โอ้นี่เลย นี่แค่หมูป่ะครับนี่ นี่เขาจะเจียวน้ำมันครับแต่คนโรงเรียนเนี่ยเอาของเขาไปต้มเป็นกากหมูเรียบร้อยแล้วนะของโรงเรียนนี่นี่คือ เราจะทำกากหมูครับ เหมือนทำแคบหมูอ่ะใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือลงไปอันนี้เขาก็จะเจียวน้ำมัน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันตรงนี้แหละไปทอดกับกากหมูผม นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวยักษ์มาแล้วยายทันไปเตรียมหม้อมา ก็กินกันทั้งวันอีกครับพรุ่งนี้ก็กินกันอีกทั้งวันนะ ทอดหมูทอดกับข้าวกับปลา ประเพณีบ้านบ้านนอกเรานี่แหละนี่ทอดมากินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันสุกมานี่ทอดกับข้าวเหนียว แต่แสบบอ แต่แสบแท้ โอ้ยทอดใหม่ๆเลยไหม มาชิมเลยได้ไหมเนี่ย ชิมหนึ่งอันหนึ่งนะ โอ้ร้อนมากอ่ะทำไมไม่บอกว่ามันร้อนขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย โอ้ย ทอดไปโอ้แซ่บ หมักดีกินพริกไทย อืมแล้วก็ทอด ทอดใหม่ๆ อืม อืมบักเนา
นี่ผงนัวน่ะ
พอแล้วบอแน่ใจบอ โอ้ยพอพอพอ นาเลมาปื้มดิ นาเลมาปื้มดิ นาเลใส่หัวเลยใส่น้อยโพด มาไม่ละเจ๊รัดบอกใส่ไปแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้แต่แซ่บแท้กับเขากับเขา เมนูเราก็ทำไปเรื่อยเสิร์ฟไปเรื่อยๆกากหมูโรงเรียนก็ได้ละ มาดูมาดูนี่อันนี้ยังไม่ใช่กากหมูนะนี่ น้ำมันหมูที่เราทอด นี่เดี๋ยวกากหมูโรงเรียนเราทอดให้แน่ สิเป็นบอทอดได้บอเนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นทอดเอาน้ำมันหมูครับเนี่ยเวลาหมูเราเหลือเยอะๆเราก็จะได้น้ำมันหมูตัวนี้ขึ้นมา นี่ครับจุดเลย ทอดไม่รู้เขาทอดไฟอ่อนก่อนไหม เนาะ มันยังไม่เคยทำครับทำแต่เคยทำแต่หมูกรอบยังไม่เคยทำไอ้ เขาเรียกอะไร กากหมูครับ จริงๆถ้าจะให้มันกรอบเขาบอกทอดไฟอ่อนแล้วก็เอาไป ตักออกมาก่อนพักไว้ก่อนจะข้าว แล้ว รอทิ้งให้มันเย็นพอมันเย็นนี่น้ำมันร้อนจัดแล้วใส่ไปที่บึ้บเลย เดี๋ยวเออ เออเนี่ยทอดน้ำมันอ่อนๆไว้ก่อน มันจะเป็นกากหมูบ่ แคบหมูด่วนครับต้มกับน้ำส้มสายชูกับเกลือลงไปหน่อย เป็นมาเนาะ อาจจะได้เอาออกมาพักอีกรอบหนึ่งอ่ะ สูตรเด็ดกินข้าวกินปลากันเรียบร้อยเมนูเราก็ทำกันไปเรื่อยๆนี่มันก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่เลยของน้องเพน ก็จัดก๋วยเตี๋ยว โอ้นี่อะไรเนาะอาหารบ้านๆเลยเนี่ยดอกกระเจียวครับ ลวกดอกกระเจียวกินกับน้ำพริกนะเนี่ยดอกกระเจียว เก็บมาสดๆเลยเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้ตัวนี้มันแก่เนาะนี่กินกับ ป่นกินกับน้ำพริกอะไรได้ นี่นึ่งข้าวข้าวนี่ก็นึ่งตลอดเวลา นึ่งกันไหมก๋วยเตี๋ยวนี่หม้อใหญ่สองหม้อเลย โอ้โห นี่เลย ซุปหางวัวครับป๊าดหอมมากใส่ข่าใบ ตะไคร้เป็นต้นๆเลยครับแล้วก็มีหางวัวมีเครื่องในวัวอันนี้นี่ บอกเลยว่าเมนูนี้เทพมาก เอ็นวัวนี่เอ็นแก้ว โอ้หอมมากอันนี้เครื่องในวัวสามพันหลืบ หางวัวครับ นี่มีตีนวัวมีหนังวัว ตุ๋นกันอย่างนี้เลยน้ำนี่สีทองอลามน้ำลายอืมอันนี้หอมมาก ดูน้ำดูน้ำแกงครับ สดห้อนนะครับพริกได้โรงเรียนใส่ใส่ผักไผ่หอมดวน โคตรอร่อยเมนูนี้ เมนูแบบ อันนี้ใครได้กินต้องติดใจครับในในงานผมว่าเมนูนี้จะอร่อยที่สุดถ้ามากินทีหลังอันนี้อันนี้น่ากินจริง แล้วก็มีย่างย่าง ย่างนี้หนังที่เหลือแล้วก็ตัดแบ่งให้ชาวบ้านเนี่ยใครอยากเอาไปใส่แกงบอลแกง แกงบอลแกงอะไรเขาก็แบ่งไปใส่ถุงถุง ใครมาช่วยงานก็ตอนกลับก็อ่ะเอาไป หนังควายจีหนังวัวจี นะแบ่งแบ่งอันไหนอันไหนเหลือกินเหลือนี่ก็แบ่งพี่น้องไปครับคนเขามาช่วยงานนะ ถ้วยชามก็เก็บหมดละ นี่เลยโอ้โหอันนี้แห่งยิ่งปะโทอันนี้น่ากินอีกเนี่ย นี่คือฟันวัวครับนี่หัววัวจี โอ้นี่ปลาแสบแท้นี่ โอ้นี่ ฟ้าโถเนี่ยย่างเหลืองๆนี่นะปาดกิน สุดติ่งครับเนี่ย มีฟัน ส่วน ส่วนหัวมันครับโอ้อันนี้น่ากินเนาะ ฮะ โอ้เป็นตาแสบแท้นี่ไหม เบิ่งอันนี้นี่เด้ออันนี้อย่างนี้โอ้กลับแต่เด้อนี่มันใหม่เลยเด้อนี่ นี่ปอดมันบอกมันคือเบาๆโอ้นี่ เหลืองๆ นี่เรากำลังเจรจาการค้าระหว่างประเทศกันอยู่ <laughs> พ่อครัวใหญ่ พ่อครัวใหญ่ เออ พ่อครัวใหญ่มือมือสังหารครับอันเนี้ยส่วนอ้ายเป็นมือสังหารขางัวเลี้ยงงาน นี่เลย มือสังหารของแท้ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาไปตุ๋นก็ได้นะครับอันนี้ต้มแล้วเสร็จเดี๋ยวเอาไปย่างเสร็จเอาไปตุ๋นต่อมันก็ยิ่งจะอร่อยครับตัวนี้ ต้มอีกมันก็ยิ่งเนื้อมันจะออกมา ต้มมาแล้วเนื้อ ต้มไว้เดี๋ยวเอาไปตุ๋นครับเนื้อจะออกมาทะลักเลย อร่อย โอ้ ของเมนูบ้านๆเด้อเนี่ยนะ โอ้ไฟใหม่เลยเนี่ยนี่นี่นี่โอ้ เหลืองอารามชามเนี่ยกับข้าวเหลือตอนนี้ไม่มีใครกินแล้วเนี่ย นี่นี่ ดู ดู ย่างใหม่ๆอย่างนี้นะว้าวดู ไม่แล้วเนี่ยไม่แล้วนะ โอ้เป็นตาแซ่บหอมดี คักแท้ เชฟยางเชฟยางเขา นี่คักแท้นี่นะ
เกี่ยวเลยเนาะ
อันนี้นี่ในสุดของเมนูนี่ก็อันนี้แหละผมว่าจะแซ่บกว่าหมูนี่ดู
เปื่อยๆเนาะ
เบื้องขามันนะ เออถูก สุดยอดเลย อันนี้หอมไปสามบ้านเลยนะเนี่ย
เปื่อยเนาะ
เปื่อยๆ เอาจิ้มกับพริกป่นก็ได้หรือว่าจะเอา พริกลาบลุงเด่นเอาผักไผ่ยำเป็นคนเหนือมันก็ยำต้มยำ ต้มยำขาจอก แซ่บ หอมมากเลยหอมตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปนี่ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ นี่แหละเมนูสวรรค์บ้านทุ่ง วันนี้เก็บยังไม่หมด <laughs> เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้อีกสัก วันหนึ่งอะ เก็บเลยนะ นี่ก็นั่งกินกันไป อ่าเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆ ต่างจังหวัดบ้านเราครับ ที่อื่นที่เขาไม่รู้ไม่เห็นก็จะนี่แหละเป็นประเพณีของ บ้านเรา อ๋อเดี๋ยวเริ่ม
บาทนี้จี้หนังได้บาทนี่
ยายจะฉายภาพยนตร์นะเด้อ
ฉายภาพยนตร์ใส่แว่นผักขี้เหล็กบาทนี่
<laughs>
<laughs> ทำเมนูได้หลายอย่าง
ฉายภาพยนตร์เนอะมาเด้อฉายหนังกลางวันนี่นะครับ เป็นยังไงเนาะ นี่แหละ สายๆก็ฉายหนังกันอย่างนี้แหละ
กินได้ทั้งหัวทั้งหนัง
บดสิบดพักกิเล็กบดพักกิเล็กสิบดจากต้นเนาะยายเบิ่งนะ
หลายอยู่เด้อ
<laughs> งัวตัวหนึ่งนะครับนี่หลังจากเขามาช่วยงานช่วยอะไรเสร็จเราก็จะเอาแบ่งกันไปแบ่งฉายหนังกันไปครับ
มักไว้เลยกันบ่ได้ความย่างกับย่าง
ยายก็จะฉายหนัง
ย้อมใดก็ได้ กันว่าเนี่ยกันว่า
คือมันจงเสร็จเตาไฟโลดยาย
เอออาการว่าแบบนี้แห้งไม่ดีว่าซั่น
แมนอยู่แมนอยู่อันมันม่วนเนาะ
นี่ถอดหน้ากาก
อันมันจะม่วน ฉายหนังนี่ก็มี
เฮ้ย
หนัง พักกี่เล็กจะเบิดจากต้นเนาะอย่างสิ พักกี่เล็กเบิดเป็น พูดแล้ว
วิธีถอดหน้ากาก
อะไรก็
เดี๋ยวนั่นแหละเรามีเบื้องต้นอยู่แล้ว
ยูทูบมีให้ได้ทุกอย่างเนาะ
เออเบื้องนั้นมีหลายสูตรหลาย
กินพอแล้ว
สูตรอย่างสูตรมักอย่างก่อนนั่นเลย
ไม่สูตรถอดหน้ากาก
ถอดหน้ากากหมู
อืม
หน้ากากหมูเขาต้องอยู่ในยูทูบ
อ๋อ
เออมันมีหลายสูตร
โอ้โทรหาลุงพูนด้วยลุงพูนหยิบปุ๊บรุดมาเลยเด้ <laughs> พอจะยังกี่
เรื่องมักเรื่องมักเรื่องเรื่องมัก
ว้าว
มาตั้งมาตั้งถอดหน้ากากมาให้
มาถึงเมื่อแล้วมาถึงเมื่อแล้วเดี๋ยวก็ดูถูก
ครับ
เนาะ
ถอดหน้ากากหมูอ่ะแล้วเลยต้องไปดู ยูทูบ ว่าเขาถอดกันยังไงเห็นลุงพูนเฮ็ดอยู่เด้
ต้องเอาใหญ่กว่านั้น
ยูทูบ มีมีมีประโยชน์หลายอย่างเนาะอะไรไม่เข้าใจเข้าไปดูในยูทูบ
อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ได้ได้ได้ มี อืม
อืม
เออ ลงปลาลงแดงตกสะพานโยนก็ย้อนซีรีส์ล่ะถ่ายกัน
ที่เอาไปซื้อกับแมคโครเนี่ยเขาก็ทอดเขาก็ทอดหน้ากากกันมาได้ด่าหน้ากากหมู
เลี้ยวขวามันเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวบอกกันเลี้ยวขวาตกน้ำเนาะ
แต่เก่งเด้เนาะ
อืม
ตกสะพานเนาะ
เก่งได้แม่ว่าถอดหน้ากากหมูได้ออกเป็นเฮ็ด
ผมเห็นลุงพูนทำก็ไม่ยากนะ เห็นลุงพูน ตอนลุงพูนถ่ายคลิปมันดึงจับจมูกหมูดึงฟุบเอาหลุดมาแล้วอย่างเงี้ยมันไปเลาะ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 ข้าวเดียว
เขาเลาะอันนั้นเนาะเขาเลาะ
เขาพวกกันกันบักใส่นั่นบ่ใส่หอดเมียด
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดได้เนี่ย
จับบีออกบีออกสีกดึงสี
มันก็มีหลายสูตรอยู่
หักหักหักเป็นท่อนท่อนเดียว
กดึง เออดึงออกดึงออกเมียดบ่ใส่เลย
อืม
ง่ายเลยพี่
อันนี้สูตรนี้เอาไปต้มป่ะครับนี่
บ่เหลือย่างแบบนี้แหละคันคันต้มมันก็ดีแต่นี่เขาเจ้าให้เสียนกินผู้จะแยะ
กินได้ป่ะ เอามาชิมเบิ่งในดูสินะ นั่นนะ
จับเลย
โอ้โห
ทำความ
อืมพี่น้อง โอ้ เนื้อวัวป่าครับ เนื้อวัวป่าย่างแล้วก็เฉือนกินแบบร้อนๆมีดอยู่ไหนเนาะมาทีนี้ ยายปันทั้งซิมเบิงเนี่ย เนี่ยยายปันเนี่ย โอ้มันมีเอ็นด้วยเนาะ โอ้มันมีเอ็นอยู่
บ่มีจังไดลุงเด่นมองเขี้ยวเขาคักๆเนาะ มองเขี้ยวหญ้าคักๆเลย
ที่มันเคี้ยวเคี้ยวเอื้องนะ
เออมองเขี้ยว
อืมมีเอ็นอยู่ด้วยเนาะเพิ่งรู้แล้วเนี่ยมันมีเอ็นอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ฉ่ำมากเลย
เอาบ่เด้
เอาอยู่ ช่ำๆสิแหละ โอ้ฉ่ำโพดว่ะ
ทำพูดว่าเอาจ้ะ
หมอนี่ละ นี่เออเอายายช้ำแน่ใหญ่โพดนะ อืมซอสอะไรอัน เดี๋ยวเอาเอาตรงเอ็นเอ็นกลางเนี่ยมา เอานี่แหละ สเต็ก แก้มวัว ย่างเหลืองๆ
เอ็นเขี้ยวคักๆเนาะมันต้องมีเอ็น
อืม
แต่ความพวกเกียนี่เหยียบเบียด
ชิมดู มีเอ็นอยู่ข้างกลางเหนียวแบบกรุบๆอืม อืมได้ ขมๆหน่อยๆวะ โอ้ นี่แซ่บๆอ่ะ หัวบ้านทุ่งของแท้ นี่เลย ตอนนี้ยังเหลือหัวหมูอยู่หัวหนึ่งทีมงานกำลังวิเคราะห์กันว่าจะผ่าหัวหมูยังไงให้มันแบบ ให้มันแบบเขาเรียกอะไรให้มันหลุดออกจากหัวได้ง่ายๆนะ อืม เมนูบ้านทุ่งของแท้ มาเลยพี่ลินได้แล้วน้ำมันร้อนจัดแล้ว นะ จวดเลยหมูกรอบลุงเด่น กากหมู คือบอกคือบอก อุ้ยแตกแล้วตุ๊บๆแล้ว เน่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 แช่ไปเลย โอ้คัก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  ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ กากหมูกินกับก๋วยเตี๋ยววัวครับก๋วยเตี๋ยวหมู โอ้แม่นอยู่ด้วยล่ะจะได้ผลิตภัณฑ์ของใหม่ของพี่ลินบ้าวะ <laughs> ขายกากหมูกากหมูออนไลน์ ได้สูตรจากงานวันแต่ง <laughs> โอ้จะรวยตอนนี้แล้ววะ
เริ่มมอง
เนี่ยเดี๋ยวยกขึ้นบงเลย โอ้นี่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 ต้องเอาเหลืองๆที่เอาอะไรเลยเอาเทลงก็ได้เอาออกเลย นี่ นั่นแหละคนไปเลยทีนี้ อืม นี่ โอ้แมนแมนอยู่แมนแนวอยู่แมนแนวอยู่กรอบอีกครับ กินกับข้าวได้นั่นน่ะกินมันกับ แก้มก็ได้เป็นอีลีแท้ใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือหน่อยแล้ว พึ่งแดดนิดหน่อยนึง เอามันร้อนมันเหลืองหน่อยนึงได้แล้ว นี่เห็นไหม แคบหมู หมูกรอบโอ้ได้แล้วพี่นี่เอาเลยพอละ เหลืองเลยพี่น้องดู โอ้ เดี๋ยวเบาไฟให้นะ เดี๋ยวมันทอดรอบใหม่มันจะนี่อืมเหลือง เหลืองฉ่ำครับนี่ กากหมูชิ้นใหญ่ครับกากหมู วี ไอ พี ทอดมาใหม่ๆกินกับข้าวเหนียวก็จบเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม โอ้สีสวยครับ สีสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเอาอีกชุดหนึ่งมาลงเลย
ตอนเที่ยง
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งบอกกระเจียวก่อน คักแท้ โอ้โห ปลูกเองวะครับนี่
เอง
โอ้งามคักแท้ สวยมากอันนี้ก็เป็นลวกก็มี ชิมแบบลวกกันหวานๆเลยนะเนี่ย นี่พร้อมทานเลยกินกับน้ำพริกได้ กินกับได้ทุกอย่างนี่กากหมูลุงเด่นก็มาแล้ว โอ้ถ่ายคู่กับดอกกระเจียวแล้วสวยเลย โอ้งามแท้ งามแท้นี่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 ดูดูกากหมู กินกับก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆเลยซดกันไปวันนี้อร่อยมีผักกระเจียวด้วยเดี๋ยวชิมดูกระเจียวก่อน ดูก๋วยเตี๋ยววันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับซี่โครงใหญ่ๆใส่ไปเลยสองอันอันนี้เป็นหมูครับอันนี้เป็นเนื้อครับเนื้อตุ๋นกับหมูตุ๋น เนี่ยตุ๋นกันใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆเดือดๆไปอย่างนี้เลย แซ่บลั่นทุ่งแน่นอน
อะไร
เป็นยังไงคือมาสายแท้ คือมาช่วยเขาล้างถ้วย
อ่ะ อ่ะ ไม่แล้วก็รอฟิงค์อยู่ไงนึกว่าฟิงค์จะมาพร้อม
เมื่อคืนนี่ สิงโต กับสัตว์ป่าร้องมากเลยในห้องพี่ห้องนอนอ่ะ
เหรอ
ขู่ฆ่า
เธอเอามาเลี้ยงเหรอ
ไม่รู้เป็นแบบขู่ทั้งคืนเลยอ่ะขู่ ฆ่าขู่ฆ่าเดี๋ยวคืนนี้พี่ต้องไปจัดการทุบซะหน่อย
ได้ เดี๋ยวฮอจิ้มหน้าฉันหน้าใหญ่
อืมไปทำร้ายมดแดงเห็นไหมมดแดงกัดตาเลยนะเดี๋ยวเขาเรียกว่าบาป
พี่เอ็นแน่ตรงไหนพี่เอ็นแน่อยู่ที่คางนี่ไม่ใช่เหรอ
อืม
ของพี่เอ็นแน่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
เออนี่ก็ไม่หายเดี๋ยวเดี๋ยวตายอยู่ตรงนี้
ไปเพชรบุรี เจอมดแดงเนี่ยนะเห็นไหม
จะกินไข่มดแดง
อยากกินไข่มดแดงไงได้แผลเป็นมาเลย
เออ
อีกสามปีก็หายละ
เดี๋ยวก็หาย
อืม
แผลเด็กเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้แซ่บกินก๋วยเตี๋ยวเราบอกเขาทำก๋วยเตี๋ยววันอร่อยอร่อย
กินยังไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวก็มี เนื้อปิ้งก็มีหูนักหน้ากากก็มี
ขนาดกินน้ำอันนี้ลงไปอ่ะ เหมือนอีกกินขึ้นมาเลยอ่ะฟื้อ
เธอต้องไปกิน หมกสมองวัวไปนะเขาหมกสมองวัวนะเธอน่าจะหาย
อืมอย่าว่า
จิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆหมกสมองวัว
อย่าว่าอย่าว่า
เขาหมักไว้คืนหนึ่งแล้วด้วย
อืม
หอมอร่อย ไม่มาช่วยงานช่วยการเลย
ช่วยเดี๋ยวเราก็จะช่วยเขาแบกถ้วยแบกชามขึ้นรถนี่ ถ้าให้มาล้างถ้วยคงไม่ไหวแล้ว <laughs> คักกำลังปูร้อนไปละ
ขอล้างกันตั้งนานแล้ว
<laughs> พุ่งออกพุ่งออกเล
เออไม่ไง
ยทรมานแท้มา
อ่ะกินก๋วยเตี๋ยวกันครับกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ